Bro.
What?
Love, love, I have something for you, Love. You wanna see it?
Last round in the half.
Show me, show me.
ลิงไง
I will report you, man.
No, no, please don't report me, man.
E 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 E
โอ้ no
โดนกูเฮีย report report สวยสวย
One enemy remaining.
สวยโอ้โหชิวเลยอย่างเงี้ย
No distractions.
Bro, you you are so long.
Nine, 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 nine,
Nice, nice, nice. No.
โอ้มึงไม่ตายวะแอด
เอ้าแล้วกูจะตายเพื่อ
Go, go.
โอ้โหเทรดไวเกิน
Spike down B. Last player standing.
เมื่อเช้าที่สะดวกติดขัดอยู่นิดหน่อย
โอเคไม่เป็นไรเข้าใจเข้าใจจะเล่นทำไมขอ
Enemy remaining.
มันต้องสองขีดหนึ่งพูดจาหน่อย
เฮ้ยอย่าเบียดกันนะพี่
Spike down A. One enemy remaining.
เพื่อปิดมิดอ่ะ
เพื่อปิดมิด
Bye. Bye. Pew pew.
หมดไปป้าสองตัวหน้าบี
Spike down mid. One enemy remaining.
I want of these.
มิด
หน้ามิดไม่รู้
One enemy remaining. Spike down.
เฮ้ยหน้ามึงโป๊กหน้ามึง
กูเห็นแล้วแต่กูออกมาเต็มตัวแล้วก่อนเนาะให้กูทำ
เจ๊เอาให้กูแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยแม่ง
เฮ้ยเหี้ย
เชื่อมันเอามีด
เฮ้ย
ลมบ้าหมูขึ้น
มิด
ตายไกลไปหน่อยมันชุบไม่ได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรปิ๊กชุบได้
ตายที่อันตรายซะด้วย
ปิ๊กชุบได้ปิ๊กชุบได้
มิดเอ้ยไม่
One enemy remaining.
ปิ๊กชุบได้
หลังบ้าน
Spike down mid.
เล็ดเล็ดมีเล็ดมีเล็ดมี
เมื่อกี้แถบแตะแถวนี้เมื่อกี้แถบแตะแถวนี้
ให้ปิ๊ก ให้ปิ๊กให้ปิ๊ก
สองคนละ
I know.
โบนี่หว่า
ปล่อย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 
โอ้โหซ้ายโอ้ซ้าย
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
Back like I never left.
One enemy remaining.
Refreshing.
คาชี
I got the spike.
โอ้ยเฮียดูยังแหลกเลย
One enemy remaining.
กูไม่ต้องโดน
My turn.
One enemy remaining.
Here. Enemy.
One giddy left.
Back like I never left.
One enemy remaining. Spike down B. Spike planted.
Have one of these. Target down.
โอ้สั่นหาบาง
Player standing.
My turn.
เกิด
Drop in a smoke.
เซฟไป
เซฟคุยอะไรอะ
เฮ้ยล่า
มึงก็มาวะก่อนจะถึงมึงก็ตายแล้วแหละเอือ
เนาะ
คุยอะไรอะมาดิ
เย้อันนี้มุมเด็ดป่ะครับ
ใช่ครับเนี่ยมาแล้วครับตัวหนึ่งเตรียมตัวตายเลย
อย่างนี้ยิ้มว่ะ
อย่างนี้ยิ้มนะยิ้มนะ
Here.
That is one shot.
One enemy remaining.
City last
Last player standing.
โอ้โหแหลกโอ้คอม
Nice. Shot.
โอ้โหบีด
A. Last player standing.
ผมมาก
Refreshing. Drop in a smoke.
One enemy remaining.
Mid double.
Drop in a smoke.
โง่
Back like I never left.
เป็นไง
Hey, nice.
โอ้ Hey, สบายดอก
Spike down mid.
โอ้ละอีสัตว์
มันมา มันมาบีจ้า
โอ้ยแอดเวอร์มีอันติยัง
โอ้ยร้อยหนึ่ง
ที่ไหนวะซ้ายเหรอ
ฝั่งซ้ายซ้ายนี่เพราะว่าฟีนิกซ์ไม่รู้นะตัวว่าร้อยหนึ่งฟีนิกซ์ฟีนิกซ์น่าจะแฟงว่ะ
ที่นี่แฟง
Scanning ahead. There they
One enemy remaining.
ทะลุได้สวย
สวยครับพี่พี่
เฮียฉลาดจัดเอิร์ธ
เย้กลัวอะไรชมตัวเองก็ได้
มีบ้างนิดหน่อยครับ
เคยผมเคย
A.
อยู่ข้างมั้งอยู่ข้างๆมั้ง
โอ้ แปดสิบ
Got him. One enemy remaining.
หน้าหน้าประตูหน้าประตูตัวหนึ่ง
Satchel out.
หน้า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 ประตูหน้าประตู
Last player standing.
สวยเอ้า
Last
เฮียแล้วโอ้โหแม่ดีเกิน
One enemy remaining.
ยี่สิบสามยี่สิบสาม
Satchel out.
ทำเป็นเล่น พี อาร์ เอ็กซ์
อันนี้มันเย็ดว่ะ
ติ๊ง
โอ้แม่
ตองไอ้เหี้ย
Feeling sight. Spikes down.
ติงตอง
Spike down A. Resource.
หมายรอด
เฮ้ยระเบิด
ไม่ตก
เกม
ผม
คนละมุมคนละมุม
โอ้ยเอ้าหล่น
พื้นหนาสองหนึ่งไปแล้ววู
กูบูทวอลปะอ๋อเทรดลาปเตอร์มั้ง
มีมีมีสว่าลัปเตอร์สว่าลัปเตอร์
เอ้า
เอาดีๆเอาดีๆสีเอาดี
ดูเหอะดีกลัวจะเสร็จอยู่แล้วอ่ะ
One enemy remaining.
ให้คมเกิน
Feeling sight.
สวยครับ
ๆอยู่ใต้อยู่
Spike planted.
Got him. There.
ข้างใต้ข้างใต้
One enemy remaining.
หน้าซ้ายหน้าซ้ายเหมือนจะ
เฮ้ยบี
Here. Dropping a smoke.
พอแล้ว
One of these. Enemy spotted. Refreshing. My ult is ready.
โดน ดี เค
เฮ้ยเข้าแล้ว
That's
สวย
three.
ตัวข้างล่างข้างล่างสวยอะ
Like I never left.
Spike planted.
เชี่ยเหลวไม่ตาย
No peeking.
One enemy remaining.
เฮ้ยเดี๋ยวพ่อมึงเกมนี้ไม่มีร้องนะครับ
ไม่ลองครับเพราะมันเข้าเอ
คมเจี๊ยบแบบสุดยอดเลย
ไม่ถึงมือนะ
อย่างนี้ไม่ถึงมือนะเนี่ย
ถึงมือนะ
สวยปิ๊ก
One enemy remaining.
เฮ้ยผมเลย โอ้ยกูบังขโมยอยู่ไม่ให้หัวแปดสิบ
ตรงกลางตัวหนึ่งนะกลางตัวหนึ่งตรงกลางตัวหนึ่ง
One enemy remaining.
แต่วะมึงเดินยิง
เฮ้ยปิ๊ก
เหี้ยตกใจ
เพื่อน
กูกูนึกว่าไม่มีใครอยู่
บอกว่าอย่าบอกว่าอย่า
Reload.
One enemy.
Yellow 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 แต่แล้วขึ้นไปแล้ว
มีมีแล้วมีมีแล้ว
Spike down A.
กูหลับตาเลย
ตัวเหรอเอ้า
โดนได้ไงวะไม่รู้ได้ไงวะไม่รู้
Scanning ahead.
กูว่ากูหักซ้ายแล้ว
อุ้ย
Three gone.
ไอ้อาปิกตัว
One enemy remaining.
เอ
เกือบแล้ว
ปิ๊กสวย
My ult is ready.
มีแท็บนะ
One enemy remaining.
วินโดวินโดลาลาวินโดสวย
ผมพัดแอร์
มาหรือยังคอนฟิเดน